ปรทัตตูปชีวีเปรต ย้อนหลังลงไปประมาณ เก้าสิบสอง กัปนับจากปัจจุบัน สมัยนั้นพระศาสดาที่ทรงเผยแผ่หลักพระธรรม คำสอนในบวรพระพุทธศาสนา ทรงพระนามว่า สมเด็จพระปุสสะบรมโลกนาถ ขณะที่พระองค์ยังทรงพระชนชีพ พุทธศาสนาถือว่ามีความเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ ขุนนาง ตลอดจนไพร่ฟ้าทุกหมู่เหล่า พวกเขาต่างก็ตั้งตนอยู่ในศีลในธรรมกันเสียเป็นส่วนใหญ่ ครานั้น พระเจ้าพิมพิสารแห่งกรุงราชคฤห์ที่เรารู้จักดี พระองค์ได้ทรงถือกำเนิดเกิดเป็นขุนคลัง ข้าราชบริพารภายใต้พระบารมีของพระโอรสสามพระองค์ แห่งกษัตริย์สมัยนั้น พระโอรสทั้งสามนี้ ทรงมีพระทัยฝักใฝ่ในศาสนา จึงทรงมอบหมายหน้าที่ให้ขุนคลัง ดูแลเรื่องการจัดเลี้ยงภัตตาหารถวายแด่พระสงฆ์ ที่ท้าวเธอทรงนิมนต์ให้มาฉันที่วังเป็นประจำทุกวัน เนื่องจากจำนวนภิกษุนั้นมีมาก ลำพังเพียงตัวขุนคลังเอง เขาเกรงอาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึง ดังนั้นจึงไปเกณฑ์เอาญาติญาติให้มาช่วยงานที่โรงครัว คอยดูพวกแม่ครัวแทนตน ส่วนตัวเขาก็ทำหน้าที่ต้อนรับขับสู้พระคุณเจ้าแต่เพียงอย่างเดียว แรกๆบรรดาญาติก็ขยันขันแข็งดี แต่พอนานเข้าก็ชักจะเริ่มประมาท มีการแอบบริโภคอาหารก่อนพระภิกษุบ้าง หรือหากไม่แอบบริโภค ก็แอบนำเอาของสดของแห้งที่ใช้ประกอบอาหารไปขายแลกเงินบ้าง พวกเขาเฝ้าทำอย่างนี้อยู่เป็นอาจิน ครั้นพอชีวีขาดสิ้น บาปที่ทำไว้จึงนำให้ไปเกิดเป็นสัตว์นรก ทนรับทัณฑ์เพราะใจสกปรกอยู่เป็นเวลาช้านาน หลังจากพ้นผ่านนรกแล้ว ก็ยังไม่แคล้วต้องมาเกิดเป็นเปรตเพื่อรับเศษของบาปติดต่อกันอีกหลายชาติหลายภพ จนสุดท้าย ต่างก็มาเกิดเป็นปรทัตตูปชีวีเปรต ซึ่งถือว่าเป็นเปรตชั้นดีหน่อย สามารถจักรับส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติได้ แต่กระนั้น พวกเขาก็ยังไม่วายต้องทนทุกข์เพราะความอดอยากหิวโหยอยู่เหมือนเดิม เนื่องจากไม่มีญาติคนใดแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลมาให้ จากหวังพึ่งขุนคลังหรือ ก็ไปเกิดเป็นเทพยดาอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าเสียตั้งเนิ่นตั้งนานแล้ว หาได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสสัมพันธ์กับพวกเปรตพวกผีอย่างพวกเขาไม่ ดังนั้นถึงจักได้เป็นปรทัตตูปชีวีเปรตก็จริง แต่พวกเขาก็ยังไม่อาจล่วงไปจากความทุกข์ได้ พวกเขาต้องซัดเซพเนจร เที่ยวเร่ร่อนไปตามที่ต่างๆ เพื่อหวังจักพบจักเจอจักเจอกับญาติ หรือคนรู้จักสมัยที่ยังเป็นมนุษย์ เผื่อว่าคนเหล่านั้นทำบุญแล้วเกิดนึกถึงพวกเขาขึ้นมาจักได้แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลมาให้พวกเขาบ้าง คานั้นพวกเขาก็คงจักได้บริโภคข้าวปลาอาหาร พอให้ความทุกข์ทรมานที่มีอยู่ มันบรรเทาเบาบางลงไปได้บ้าง ถึงจักไม่มาก แม้เพียงเศษเสี้ยวก็ยังดี แต่ผ่านมาหลายหมื่นปีแล้วก็ยังไม่มีผู้ใดแผ่ส่วนบุญมาให้พวกเขาเลย พุทโธ จักให้แผ่อย่างไร ก็ขนาดญาติกันหรือเพื่อนสนิทกันไม่พบหน้ากันสักสิบยี่สิบปี พอไปเจอข้างนอก บางทีเรายังจำเขาไม่ได้ หรือไม่เขาก็จำเราไม่ได้ แล้วนับประสาอะไรกับเรื่องที่ผ่านมาเป็นภพเป็นชาติแล้ว จะมาคิดเอาว่า เขาจะต้องจำเราได้ มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่ก็นั่นแหละกับพวกเปรตพวกผี ที่ทุกๆเวลานาทีมีแต่ความทุกข์ทรมาน ถึงจะรู้ว่ามันยากที่จะเป็นไปได้ แต่ไม่ว่าอย่างไร เขาก็จะไม่ยอมปล่อยโอกาสอันน้อยนิดนี้ให้หลุดลอยไปเป็นอันขาด เพราะมันคือความหวังเดียวของพวกเขา ดังนั้น พวกเขาจึงเฝ้าตะเกียกตะกาย เที่ยวตระเวนหาคนที่เคยรู้จักสมัยเป็นมนุษย์ไปตามที่ต่างๆ เพื่อหวังว่าต้องมีสักครั้งที่คนเหล่านั้นจักระลึกนึกถึงพวกเขา จนผ่านยุคของสมเด็จพระปุสสะพุทธเจ้า เข้าสู่ยุคของสมเด็จพระกกุสันโธพุทธเจ้า ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของภัทรกัปนี้ ปรากฏระยะเวลาอันยาวนานถึงหนึ่งพุทธันดร เปรตเหล่านี้ก็ยังไม่มีตนใดได้รับส่วนบุญจากญาติแผ่อุทิศมาให้ พวกเขายังทุกข์ทรมานเพราะความอดอยากหิวโหย อยู่เหมือนเดิม
ยุคของสมเด็จพระกกุสันโธพุทธเจ้า ศาสนาหลังจากที่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา บัดนี้ก็พลันกลับฟื้นขึ้นมามีความเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง ผู้คนที่เกิดยุคนี้ส่วนใหญ่ ล้วนเป็นผู้มีใจฝักใฝ่อยู่แต่ในบุญในกุศล ทุกเช้ายังไม่ทันที่พระอาทิตย์จักโผล่พ้นขอบฟ้า เหล่าปวงประชาต่างก็พากันจูงลูกจูงหลานออกมารอตักบาตรถวายทานกันให้เนืองแน่นไปหมด มีตั้งแต่ชรายันทารก แต่ละคนล้วนยิ้มแย้มเบิกบาน ทักทายกันอย่างสนิทสนม จักได้มีผู้ใดที่มีสีหน้าอมทุกข์ออกมาให้เห็น แม้เพียงสักผู้สักนามก็หาไม่ ช่างเป็นภาพที่งดงามจับตาจับใจเสียยิ่งนัก หลังจากตักบาตรแล้ว ใครที่มีญาติล่วงลับไป ไม่ว่าจักเป็นพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย หรือเพื่อนสนิทมิตรสหาย เขาก็จักกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญไปให้กับผู้ล่วงลับเหล่านั้นทันที ฝ่ายผู้ที่เป็นปรทัตตูปชีวีเปรต เมื่อเห็นญาติแผ่บุญมาให้ก็ดีอกดีใจ รีบยกมือพนมไหว้ร่วมอนุโมทนาบุญนั้นกันให้สลอน บัดนั้นเอง พื้นที่รอบๆบริเวณนั้นก็ปรากฏเป็นภาพอัศจรรย์ขึ้นมา บรรดาเปรตที่เคยผอมแห้งอดโซ ผิวเนื้อกระดำกระด่าง พอเขายกมืออนุโมทนาในบุญเท่านั้น ฉับพลันก็มาลายหายวับไปจากตรงหน้า ต่างพากันไปเกิดใหม่กันให้พรึบพรับ บ้างก็ไปเป็นเทวดา บ้างก็กลับมาเป็นมนุษย์ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับบุญของเจ้าตัวว่าจะมีมากมีน้อยเพียงใด จะเหลืออยู่ก็แต่เปรตญาติของขุนคลังเท่านั้นที่ยังคงสภาพของความเปรตไว้อย่างเหนียวแน่น เนื่องจากไม่มีใครแผ่บุญมาให้ พวกเขาเมื่อเห็นเปรตตนอื่นพอรับส่วนบุญก็พากันไปเกิดใหม่ จึงรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในโชควาสนาของตนเสียเหลือเกิน ดังนั้นจึงชวนกันไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาค เพื่อจักถามว่าพวกตนจักพ้นไปจากสภาพของเปรตนี้ได้เมื่อไร องค์สมเด็จพระชินสีห์ครั้นได้ทรงสดับถ้อยพาที จึงทรงมีพระพุทธฎีกาประทานแก่พวกเขา ดูก่อนเปรต แม้ในศาสนาเรา พวกท่านก็ยังมิอาจพ้นไปจากสภาพของเปรตได้ดอก ต่อเมื่อตถาคตนิพพานไปแล้ว จนแผ่นดินสูงขึ้นหนึ่งโยชน์ สมัยนั้นจักมีพระพุทธเจ้าพระนามว่า โกนาคมโน ลงมาตรัสรู้ที่ในโลกนี้ ขอพวกท่านจงคอยถามเอากับพระองค์เถิด บรรดาเปรตพอฟังก็ให้รู้สึกท้อแท้สิ้นหวังกันไปตามๆกัน พากันก้มลงกราบแทบเบื้องพระยุคลบาท จากนั้นก็ขอพระราชอนุญาตทูลลาพระองค์จากไปอย่างหมดอาลัยตายอยาก จนสิ้นศาสนาของพระกกุสันโธพุทธเจ้า เข้าสู่ยุคของพระโกนาคมโนพุทธเจ้า เปรตญาติขุนคลังหลังจากที่ทางตารอมานานถึงสองพุทธันดร ครั้นทราบบัดนี้ได้มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่อุบัติแล้ว พวกเขาจึงให้ดีใจเป็นอย่างยิ่ง รีบพากันไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคทันใด เพื่อจักทูลถามปัญหาที่คับข้องใจเหมือนเดิม สมเด็จบรมครูครั้นได้ทรงสดับถ้อยพาที จึงทรงมีพระพุทธบัญหารประทานกับพวกเขา ดูก่อนเปรต แม้ในศาสนาเรา พวกท่านก็ยังมิอาจพ้นไปจากสภาพของเปรตได้ดอก ต่อเมื่อตถาคตนิพพานไปแล้ว จนแผ่นดินสูงขึ้นหนึ่งโยชน์ สมัยนั้นจักมีพระพุทธเจ้าพระนามว่า กัสสปะลงมาตรัสรู้ที่ในโลกนี้ ขอพวกท่านต้องคอยถามเอากับพระองค์เถิด
ครั้งนี้บรรดาเปรตญาติขุนคลัง พอฟังพระพุทธบัญหารก็ถึงกับแข้งขาอ่อนแรง ทรุดลงไปนอนแอ้งแม้งกองอยู่กับพื้นทันที เนื่องจากพวกเขาต่างมีความหวังว่า ตนจะพ้นไปจากสภาพของเปรตได้ ภายในพุทธันดรนี้ ที่ไหนได้ยังต้องรอไปอีกถึงหนึ่งพุทธันดร บางตนไม่รู้จะระบายความคับแค้นอย่างไร ก็ยกมือขึ้นมาจิกถึงหนังหัวตนเอง บางตนก็ตีอกชกตัวร้องห่มร้องไห้ ด้วยว่ามิอาจแก้ไขอันใดได้ แต่อย่างไรสุดท้าย ต่างก็ค่อยๆทูลลาพระศาสดา เที่ยวโซซัดโซเซเสาะหาอาหารกันต่อไป ถึงแม้จะรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้ จนสิ้นศาสนาของสมเด็จพระโกนาคมโนพุทธเจ้า เข้าสู่ยุคของสมเด็จพระกัสสปะพุทธเจ้า เปรตญาติขุนคลังหลังจากผิดหวังมาแล้วสองครั้งสองครา บัดนี้ครั้นทราบว่ามีพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่อุบัติแล้วอีกพระองค์ พวกเขาจึงเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาใหม่ รีบพากันไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคทันใด เพื่อจักทูลถามปัญหาที่ค้างคาใจเหมือนเดิม สมเด็จพระศาสดากัสสปะ เมื่อทรงสดับวาจาเปรต ก็ทรงมีพระเมตตาประทานพุทธธรรมนายต่อพวกเขา ดูก่อนเปรต แม้ในศาสนาเรา พวกท่านก็ยังไม่อาจพ้นไปจากสภาพของเปรตได้ดอก ต่อเมื่อตถาคตนิพพานไปแล้ว จนแผ่นดินสูงขึ้นหนึ่งโยชน์ สมัยนั้นจักมีพระพุทธเจ้าพระนามว่า พระศรีศากยมุนีโคดม ลงมาตรัสรู้ที่ในโลกนี้ และจักมีกษัตริย์พระองค์หนึ่ง นามว่าพระเจ้าพิมพิสาร จักทรงถวายทานแด่องค์จอมปราชญ์ หลังจากทรงถวายทานแล้ว กษัตริย์พระองค์นี้ก็จักทรงกรวดน้ำอุทิศส่วนพระราชกุศลมาให้พวกท่าน ครั้งนั้นแล พวกท่านจึงจักได้บริโภคข้าวปลาอาหาร และจักได้พ้นไปจากสภาพอันทุกข์ทรมานของเปรตนี้ได้ บรรดาเปรตพอฟังก็ถึงกับตื่นเต้นดีใจยกใหญ่ ราวกับว่าตนจักพ้นไปจากสภาพของเปรตกันได้ภายในวันนี้พรุ่งนี้ก็มิปาน แต่ทว่าจริงๆแล้วยังหรอก โน่นยังต้องรอถึงอีกหนึ่งพุทธันดรโน่น กาลเวลาไม่เคยหยุดนิ่ง ทุกสรรพสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป จักหาสิ่งใดจีรังยั่งยืนไม่มี หลังจากศาสนาของสมเด็จพระกัสสปะพุทธเจ้า ได้เจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด สุดท้ายก็ถูกกลืนหายไปตามกาลเวลา จนล่วงเข้าสู่ยุคของศาสดาพระองค์ใหม่ พระนามว่า สมเด็จพระศรีศากยมุนีโคดม พอถึงยุคนี้ ท่านขุนคลัง ผู้ซึ่งเสวยสุขอยู่บนสวงสวรรค์เสียนานแสนนาน บัดนี้ก็ถึงกาลจักต้องจุติแล้ว ดังนั้นเขาจึงลงมาเกิดเป็นกษัตริย์ปกครองแคว้นมคธพระนามว่า พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารในสมัยพุทธกาลทรงถือว่าเป็นกษัตริย์ที่ทรงมีคุณูปการอย่างใหญ่หลวงต่อพระศาสนา พระองค์ทรงอุปถัมภ์พระศาสนา จนคนสมัยนั้นถึงกับขนานนามแคว้นมคธว่าเป็นดินแดนแห่งพระธรรม อย่างวัดเวฬุวันที่เรารู้จัก และถือเป็นวัดแห่งแรกของศาสนาพุทธ พระองค์ก็ทรงสร้างถวายแด่พระศาสดา นอกจากจะทรงเป็นผู้มากไปด้วยอามิสบูชายังไม่พอ ถึงจะเป็นปฏิบัติบูชา พระองค์ก็ทรงถือว่ามิได้ทรงน้อยหน้ากษัตริย์ใดในสมัยนั้น เพราะทรงเป็นถึงพระอริยบุคคลขั้นพระโสดาบันแล้ว ทรงปิดประตูอาบัยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีแต่เทวโลกกับโลกมนุษย์เท่านั้น ที่จะทรงเวียนว่ายตายเกิด และช้าสุดก็ไม่เกินเจ็ดชาติ เรื่องของจอมราชันพระองค์นี้ หากจะเล่าเห็นทีคงต้องแยกเล่มออกไปต่างหากเนื่องจาก เนื้อหาที่จะนำมากล่าวนั้นมีอยู่มากมายนัก ฉะนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลา เรากลับมาเข้าเรื่องของเราต่อ หลังจากที่พระเจ้าพิมพิสารทรงประกาศตนเป็นพุทธมามกะยังเบื้องพระพักตร์แล้ว พระองค์ก็ทรงถวายภัตตาหารแด่พระสมเด็จพระผู้มีพระภาค แต่ขณะนั้น พระทัยของพระองค์ทรงเปี่ยมไปด้วยอจลศรัทธา ศรัทธาที่หนักแน่นมั่นคง ไม่สงสัยในพระรัตนตรัยแม้แต่น้อย มีแต่ความอิ่ม เอิบ อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นปุพพเจตนา เจตนาก่อนถวาย มุญชเจตนา เจตนาขณะถวาย และอปรเจตนา เจตนาหลังถวาย พระทัยของพระองค์ก็ทรงคิดแต่อานิสงส์ของผลทานอยู่เพียงอย่างเดียว มิได้ทรงเฉลียวไปนึกถึงเรื่องใด ยิ่งกว่านั้นยังทรงคิดไปไกล หากได้ทรงถวายเสนาสนะและคันธกุฎีแด่องค์จอมปราชญ์อีก เห็นที อานิสงส์ที่ได้คงจักมากมายมหาศาลไปกว่านี้อีกเป็นแน่ จนกระทั่งทรงลืมแผ่ส่วนพระราชกุศลไปให้กับเปรตพระญาติที่กำลังเฝ้ารออย่างกระวนกระวายไม่เป็นสุข คอยแต่จักจับจ้องมองว่า เมื่อใดจึงจักทรงระลึกนึกถึงพวกเขาเสียที แผ่บุญแผ่บารมีมาให้พวกเขาบ้าง เพราะตั้งแต่ทราบข่าวพระศาสดาจักเสด็จมายังแคว้นมคธ พวกเขาก็ชวนกันมาตั้งท่าคอย เพื่อจะร่วมอนุโมทนาในบุญครั้งนี้กันตั้งเนิ่นตั้งนานแล้ว พอเห็นจอมกษัตริย์ถวายทานเสร็จ ก็เฝ้าดูว่า เมื่อใดจึงจะทรงแผ่ส่วนพระราชกุศลมาให้เสียที เฝ้าแต่ชะแงแลมองผุดยองผุดลุก ร้อนรุ่มอยู่ไม่เป็นสุขมาตั้งแต่อรุณจักรุ่ง จนบัดนี้ ดวงดาราต่างก็พากันทอแสง พระอาทิตย์รือก็อ่อนแรงลาลับขอบฟ้าไปตั้งเนิ่นตั้งนานแล้วไฉนจึงยังไม่มีวีแววว่า พระองค์จะทรงระลึกนึกถึงพวกเขาเสียที พระพุทธฎีกาแห่งพระศาสดากัสสปะ ที่ทรงบอกว่าพวกเขาจักได้บริโภคข้าวปลาอาหาร และจักได้พ้นไปจากสภาพอันทุกข์ทรมานของเปรต ก็ในสมัยของสมเด็จพระสมณโคดม ยังคงดังก้องอยู่ในโสตประสาทพวกเขาอยู่ตลอดเวลา แม้การจะล่วงมาเป็นพุทธันดรแล้ว แต่พวกเขาก็ยังจำได้ดี แล้วไฉนบัดนี้เมื่อทรงถวายทานเสร็จ พระองค์กลับทรงลืมกรวดน้ำแผ่ส่วนพระราชกุศลมาให้พวกเขาเสียเล่า ดังนั้นพอล่วงมัชฌิมยามคืนนั้น บรรดาเปรตที่ทุกข์ทรมานเพราะความอดอยากมาช้านาน ก็มิอาจจักทนทานต่อไปได้อีก จึงพากันกรีดเสียงร้องออกไป ยังผลให้จอมราชาที่บรรทมหลับไหลอยู่อย่างเป็นสุข ถึงกับทรงสะดุ้งตกพระทัยตื่น จากนั้นก็มิอาจทรงฝืนข่มพระเนตรให้หลับต่อไปได้อีก จวบจนปัจจุสมัยจึงเสด็จไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระผู้มีพระภาคทันที องค์สมเด็จพระชินสีห์ครั้นได้ทรงสดับถ้อยพาที จอมกษัตริย์จึงทรงมีพระพุทธบัญหารประทานว่า ดูก่อนมหาบพิตรขออย่าทรงวิตกเลย เหตุร้ายใดๆหาได้มีแก่พระองค์ไม่ เสียงที่ทรงได้ยินนั้น คือเสียงเปรตพระญาติของพระองค์เป็นผู้ร้องขึ้น ด้วยพวกเขาต้องการจักสื่อให้ทรงทราบว่า พวกเขาได้รับความทุกข์ทรมาน เพราะความอดอยากมาช้านาน หวังจักได้รับพระราชทานส่วนพระราชกุศลจากพระองค์แผ่มาให้ตั้งแต่เมื่อวันวาน แต่พอทรงถวายทานเสร็จ พระองค์กลับทรงลืมกรวดน้ำอุทิศส่วนพระราชกุศลไปให้พวกเขา พวกเขาเลยผิดหวังยกใหญ่ ดังนั้นคืนที่ผ่านมาจึงพากันมาส่งเสียงร้อง เพื่อเตือนให้ทรงทราบ ว่าอย่าทรงลืมกรวดน้ำแผ่ส่วนพระราชกุศลมาให้พวกเขาบ้าง ขอถวายพระพร ราชาพิมพิสารพอทรงสดับพระพุทธบัญหารจึงทรงกราบบังคมทูลขอพระราชอนุญาตหลั่งน้ำทักขิโนทกยังเบื้องพระพักตร์แห่งองค์จอมปราชญ์ทันที โดยครั้งนั้นจอมราชาได้ทรงกล่าวคำอุทิศส่วนพระราชกุศลว่า อาทังโน ยาตินางโหตุ ขอผลทานจงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้าเถิด ทันทีที่ทรงกล่าวจบสะโบกขรณีอันดารดาษไปด้วยปทุมชาติหลากสีสันก็พลันอุบัติขึ้นอย่างเบื้องหน้าของเหล่าเปรต พวกเขาต่างลิงโลดดีใจรีบพากันลงไปอาบดื่มกินน้ำในสระกันเป็นการใหญ่ บัดนั้นเองพอร่างพวกเขาสัมผัสน้ำรูปร่างจากที่เห็นและอุจจาตาฉับพลันก็เปลี่ยนเป็นสุขใสเรืองรองราวกับทองทาปรากฏขึ้นมาแทน ความหิวความกระหายตลอดจนความทุกข์ทั้งหลายก็ถึงการระงับดับคลายเหือดหายลงไปจนหมดจนสิ้น หลังจากที่ทรงอุทิศส่วนพระราชกุศลของเมื่อวันวานไปแล้วจากนั้นจอมกษัตริย์ก็ทรงถวายภัตตาหารของเช้าวันใหม่อันมีข้าวสวยข้าวยาคูและสรรพอาหารนานาชนิดได้สมเด็จพระผู้มีพระภาคอีก ครั้งนี้เมื่อทรงถวายเสร็จก็ทรงรีบอุทิศส่วนพระราชกุศลไปให้แก่เปรตพระญาติทันที ทันใดนั้นบรรดาโภชนะทิพย์อันประกอบด้วยอาหารหวานคาวชนิดต่างๆก็พลันอุบัติขึ้นอย่างเบื้องหน้าพวกเขาทันทีเช่นกัน ไม่พอเท่านั้นหลังจากสมเด็จพระพุทธองค์ทรงฉันภัตตาหารเสร็จจอมราชันก็ทรงถวายผ้าไตรจีวรเสนาสนะและคันธกุฎีแด่พระศาสดาอีก พอทรงถวายเสร็จก็ทรงอุทิศส่วนพระราชกุศลไปให้แก่เปรตพระญาติอีก ทันใดนั้นผ้าทิพย์และวิมานทิพย์ก็พลันอุบัติขึ้นแก่พวกเขา เนื่องจากพอพระองค์ทรงกล่าวคำอุทิศส่วนพระราชกุศลไปให้บรรดาเปรตต่างก็ยกมือพนมไหว้ร่วมอนุโมทนาในบุญทำให้บุญที่อุทิศเกิดเป็นปัตตานุโมทนามยกุศล บุญเกิดจากการยินดีเมื่อรู้หรือเห็นผู้อื่นทำความดี ยังผลให้พวกเขาได้พ้นไปจากสภาพอันทุกข์ทรมานของเปรตได้ในที่สุด ต่างพากันไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาพร้อมกันทั่วหน้าได้ครอบครองทิพสมบัติอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้าต่อไปอีกนานแสนนาน จากเรื่องที่นำมาเล่าคงพอจะเห็นถึงอานุภาพของผลกรรมที่ทำกันแล้ว ขึ้นชื่อว่าบาปแม้จะมีเพียงปริมาณเล็กน้อยแต่ผลของมันนั้นช่างหนักหนาแสนสาหัสนัก ฉะนั้นหากผู้ใดไม่ปรารถนาจะไปเกิดเป็นปรทัตตูปชีวีเปรตแล้วนับแต่นี้ต่อไปก็ขอจงหมั่นสร้างสมแต่คุณงามหมั่นกระทำแต่ความดีให้มากเข้าไว้ตายไปจักได้ไปเกิดในภพภูมิที่สูงสูงจักได้ไม่ต้องมาทนโศกาอาดูรเหมือนดังกับเปรตพระญาติของพระเจ้าพิมพิสารดังที่บรรยาย